พบกับฟ้าเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กันในเกมคุกกี้รันค่ะ จะได้เจอเจ้าชายไหมนะ ดู เล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนพี่เคเอ็นนะ แต่ก็ต้องพยายาม โอ้โห โอ้โห ดูดิ ดูดิ เออ เอ้ย โอ้ย เล่นไม่เก่ง แต่ก็ต้องดูไปก่อนว่าเล่นเก่งไหม ก็เล่นไม่เก่งหรอก ไอตัวนี้มันทำอะไรได้เนี่ย ในหัวใจ เพิ่งจะได้มันมาเมื่อกี้ เพิ่งเล่นเมื่อกี้ แล้วก็มาเพิ่งเอามาอัดคลิปด้วยนะเนี่ย เฮ้ย แกอย่าห้ามฉันนะ เออ ฉันตัวใหญ่ เอือกลัว โอ้ แพ้ไปแล้ว อึ๊บ โอเค ไปเลย โอ้ มีคนอันดับที่ได้ เนี่ยอันดับที่ 4 นะ นี่ดูนี่ เล่นไม่ค่อยเก่ง เล่นไม่ค่อยเก่ง ดู เพื่อนอันดับที่ 2 อันดับที่ 1 ขอโทษ เก่งกว่าดิฉันนะเนี่ย อึ๊บ นี่แน่ โอ้ เพิ่มหัวใจเหรอ โอเค ดูอยู่ โอ้ย ตายเลย เมื่อกี้ง่วงนอน ง่วงนอน โอเค อันดับ 2 เหรอ ไม่ อ้อ อันดับ 2 นี่จะแดน อยู่อันดับ 2 จริงด้วย นี่ นี่อ่ะ เออ อึ๊บ นี่พอดีเป๊ะเลย โอเคค่ะ มันสั้นมากเลยนะ คลิปนี้
โทรศัพท์แม่ไปด้วยออกเลย
โอ้ย เย่ โอเคค่ะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ยูฮู อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย